ฟุตบอลไทยลีกนะครับเลกที่สองนะครับในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นี้เตะกันสามคู่นะน่าดูทั้งนั้นเลยนะเอาคู่หกโมงเย็นก่อนนะครับ แข้งเทพครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดรองจ่าฝูงนะครับซึ่งเพิ่งอกหักตกรอบ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกมาสดร้อนๆอย่างน่าเสียดายเลยนะแพ้ซิดนีย์นะครับในช่วงต่อเวลานะครับไปสามต่อสองเนี่ยแหมน่าเสียดายเกมนี้จะกลับมา เล่นในลีกนะครับเจอกับหนองบัวพิชยะทีมอันดับที่สิบสามนะครับทีมโซนสีแดงละนะต้องบอกว่าแบงคอกนะครับจะต้องมาเขาเรียกว่าระบายความอัดอั้นที่ตัวเองผิดหวังในเกมนัดนี้นะครับกับหนองบัวซึ่งถ้าว่าด้วยศักยภาพจริงแล้วอะต้องยอมรับว่า ทีม แบงคอกเหนือกว่าทุกประตูนะครับแต่หนองบัวเนี่ยเวลาไปเล่นกับทีมใหญ่เนี่ยไม่ไม่เคยที่จะเป็นสมันให้ใครเคี้ยวง่ายๆนะ นะครับมักจะแบ่งแต้มได้เนืองๆเลยนะฮะถือว่าเป็นทีมตัวแสบนะครับก็เชื่อว่าโค้ชแบนทัศวรรณศรีปานนะครับคงจะทำการ rotation นักฟุตบอลนะครับแล้วก็ใช้ทรัพยากรตัวเองได้อย่างเต็มที่ละเกมนี้นะครับผมว่านักเตะ อย่างวีเทพป้องพันธ์เนี่ยตอนนี้ top form นะเล่นได้ดีนะครับแล้วจะกลับไปติดทีมชาติเป็นแกนหลักอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะในเดือนหน้าก็น่าจะเป็น ตัว ที่เป็น key man สำคัญในเกมนั้นนี้นะนำชัยชนะมาให้กับแบงคอกซึ่งมีเกมรุกหลากหลายเหลือเกินนะแบงคอกตามเนื้อผ้าควรชนะสองลูกห่างนะครับมาที่คู่หนึ่งทุ่มนะครับคู่นี้เป็นดาร์บี้แมตช์เมืองเหนือครับลำพูนวอริเออร์นะครับซึ่งเพิ่งบุกไปชนะระยองนะฮะเมื่อเกมที่แล้วเนี่ยสามสองนะจะมาเจอกับเชียงรายนะครับ ซึ่งก็ชนะเหมือนกันนะชนะอุทัยธานีนะครับเชียงรายกำลังดิ้นรนสุดฤทธิ์ครับเพื่อที่จะ หนีโซนตกชั้นได้ผมเชื่อว่าบิ๊กฮั่นมิติเกียรไพรัตน์นะครับเขาสามารถทำได้นะเขามีวิสัยทัศน์ในการทำบอลที่ถึงแม้ว่าขุมกำลังจะเป็นรองใช้เด็กเด็กหรือยังไงตามแต่จังหวะฟุตบอลน่ะมีดีนะครับขณะที่ลำพูนเองเนี่ยนัดนี้มีดีคือเล่นในบ้านตัวเองครับมีกองเชียร์เยอะเลยแล้วก็ พลังขับที่ลำพูนต้องการที่จะล้างตาเอาชนะเชียงรายซึ่ง ในฤดูกาลนี้ชนะพวกเขามาทั้งสองนัดนะครับทั้งใน เอฟ เอ คัพทั้งในบอลลีกสกอร์เดียวกันด้วยนะสองลูกนะครับก็เป็นแรงที่ทำให้ลำพูนต้องตั้งใจเล่นเกมนี้อย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะทำอันดับที่ หนีโซนปลอดภัยขึ้นไปข้างบนนะครับเชื่อว่าลำพูนเฉือนชนะเชียงรายได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามโอกาสของเชียงรายในการแบ่งแต้มไปก็มีเหมือนกัน คู่นี้ผมฟันธงว่าลำพูนชนะนะครับแล้วก็เกมสุดท้ายนะครับซุปเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับระหว่างคู่รักคู่แค้นตลอดกาลนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งทั้งคู่เพิ่งผ่านเกม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับมาบุรีรัมย์ในสมหวังนะได้เข้ารอบไปเจอกับยาโฮดารุนตักซิมโอ้โหเงินรางวัลนี่เพียบเลยสี่สิบห้าสิบล้านนะโอ้รวยมากมาแบ่งกันเมืองทองหน่อยก็ดีนะครับนัดนี้เมืองทองก็ต้องให้สนามพันโดไปเช่าเล่นคอนเสิร์ตนะรับจ็อบไปหน่อยนะครับส่วนตัวเองก็มาเล่นที่ บี จี Stadium นะทีมพันธมิตรกันก็อุดหนุนกันเรื่องสนามเช่าไปนะครับแมตช์นี้เมืองทองเสียเปรียบทุกประตูครับ อันดับก็เสียเปรียบฟอร์มก็เสียเปรียบนักเตะก็เสียเปรียบนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของการพักผ่อนจากการกำศึกในถ้วยเอเชียเนี่ยตัวเองเพิ่งเล่นพฤหัสที่ผ่านมานี่เองนะไปเยือนที่สิงคโปร์นะครับยังต้องมาเจอบุรีรัมย์ซึ่งสดกว่าอยู่แล้วเพราะเล่นบอล เอ ซี แอล Elite มาตั้งแต่วันอังคารนู่นนะครับก็ตามหน้าเสือครับถึงแม้เมืองทองจะเป็นทีมเหย้าก็จริงแต่ว่าไปเล่นที่อื่นก็ยังเป็นรองนะครับเพราะเกมที่แล้วเนี่ยไปเล่นที่บ้านบุรีรัมย์แพ้มา หนึ่งศูนย์ มีปมกับผู้ตัดสินด้วยเรื่องใบดงใบแดงนะครับนัดนี้ไม่หวังอะไรมากหวังว่าเราจะไม่มีปัญหาอย่างนั้นอีกนะครับถึงแม้เมืองทองจะเป็นรองก็ตามแต่ศึกแห่งศักดิ์ศรีคู่นี้ไม่เคยง่ายนะครับ ผมกัดฟันให้เมืองทองแบ่งแต้มเพื่อที่การลุ้น หัวตารางจะได้สนุกขึ้นไปอีกเมืองทองอยู่ที่สามนะครับเวลานี้นะไม่น้อยหน้าใครนะครับเชียร์กันต่อไปครับทุกคนครับ